ยินดีต้อนรับ
เฮ้ยเพื่อนทำไมร้อนงี้วะ ไม่รู้แต่โคตรร้อนเลยนะนี่เหงื่อท่วมตัวเนี่ยเข้าบ้านเถอะ เข้าบ้านเลยเปิดแอร์เถอะ เสียใจด้วย บ้านข้าไม่มีแอร์ว่ะ เอ้า ยังไงเถอะเข้าบ้านก่อนดีกว่า เห็นด้วย เฮ้เฮ้เฮ้เปิดพัดลมสิ เออใช่เปิดดิ โอเคเดี๋ยวมา เปิดแล้วค่อยยังชั่ว แต่ก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะ เออใช่ แต่ก็ไม่ค่อยร้อนมากแล้ว เห็นด้วย เอ้ยเอางี้ดีข้าใช้สายฟ้าฟาดเดี๋ยวมันก็ฝนตกละ แล้วมันโดนใคร โดนเราสามคนนี่แหละ ว่าแต่ทำไมวันนี้มันร้อนตับแตกขนาดนี้ ไม่รู้เหมือนกัน เออทำไมทำไมปีนี้มันร้อนโคตรเลยอะ ก็บอกว่าไม่รู้ เออน่านะ ฉัน หยุดอย่าขยับ ทำไมอ่ะ ถ้าโดนเราสามคนใครเจ็บ ทุกคนไง แล้วก็ยังไม่รู้ตัวอีกนะว่าใครจะโดน skill เนี้ยเองก็เองก็โดนด้วยนะ เออจริงด้วยว่ะ โอเคงั้นไม่ใช้ skill ละ อ้าวเด็กๆมันทำอะไรอ่ะ วันนี้โคตรร้อนตับแตกมากครับ มีเวทมนต์น้ำแข็งไหม เออใช่เสกใส่พวกเราโดยด่วน ลูกไฟเลเวลสิบเฮ้ย อะไร ชื่อเหรอ อ้าว อย่างนี้ต้องโดนเวทมนต์ ฉันไม่แคร์ พวกเราไม่กลัว เพราะเราคือจอมยุทธยังไงล่ะ ไม่ใช่แล้ว จริงๆ ถ้ามีเวทมนต์ของน้ำแข็งนะ รีบทำเลย เร็วๆ อย่าให้รอนานนะ เฮ้ย โอม Ice Tower เดี๋ยวนะ โอ้เฮือเย็นสดชื่นมาก ใช่ ก้าวขาไม่ออก เย็นอะเฮือ เย็นมาก เย็นเหมือนขั้ว ขั้วโลกเหนือ นี่คือ Ice Tower level ห้าสิบ ก็ว่าทำไมมันหนาวขนาดนี้ ตั้งแต่ตัวตัวเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย ไหนบอกว่าร้อนไง ก็ไม่ใช่ร้อนขนาดนั้น วิ่งไปปิดพัดลมสิไม่มีปัญญาแล้ว โอ้ย พอเถอะ เข้าใหม่ไป คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วจะบอกทำไม เออใช่ พลังเฮือกท้าย Thunder level หนึ่งร้อย บอกว่าอย่าใช้เอือสลบสลบได้สลบได้คน อ่ะเฮือสลบข้าไม่สลบง่ายๆนะเว้ยเฮ้ยน่าเบื่อจังเลย แล้วเอาไงกับเด็กพวกนี้วะเนี่ย เฮ้ย เราไปดีกว่า โอมสัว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  สัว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  เอาไงต่อดี นั่นเสียงระเบิดอะไรน่ะ
ฝีมือข้าเองใช้พลังเฮือกสุดท้าย
ให้ทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกไฟเลเวลห้าสิบห้า
จบแบบบริบูรณ์
ร้อนตับแตก